ฝันเห็นพญานาค ความฝันนี้ไม่ได้เป็นแค่ความฝันธรรมดา แต่ยังมีความหมายลึกซึ้งและอาจจะนำพาโชคลาภมาให้เราด้วย ความหมายของการฝันเห็นพญานาค เมื่อพูดถึงพญานาคหลายคนจะนึกถึงความยิ่งใหญ่ความลี้ลับและพลังอำนาจ พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง การฝันเห็นพญานาคจึงมักจะเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆครับ ถ้าฝันเห็นพญานาคเลื้อยผ่าน หรือแหวกว่ายในน้ำใสสะอาด นี่เป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมหมายถึงชีวิตกำลังจะก้าวไปสู่ความราบรื่น จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีโชคลาภทางการเงิน หรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ครับ ถ้าฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่สง่างาม มีรัศมีหรือมีเกล็ดสีทอง ถือเป็นความฝันที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง แสดงว่าท่านกำลังจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตท่านเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าฝันเห็นพญานาคดุร้ายหรือพญานาคที่อยู่ในน้ำขุ่นมัว อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ อาจจะบ่งบอกถึงอุปสรรคปัญหาที่กำลังจะเข้ามา หรือความขัดแย้งกับผู้อื่น แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะพญานาคก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจที่สามารถเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ครับ ขอให้ท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบ ก็จะผ่านพ้นไปได้แน่นอนครับ ตัวเลขนำโชคจากการฝันเห็นพญานาค ตัวเลขเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สำหรับการฝันเห็นพญานาค ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมักจะเชื่อมโยงกับลักษณะของพญานาค หรือจำนวนที่เห็น ถ้าฝันเห็นพญานาคหนึ่งตัวหรือเป็นพญานาคเดี่ยวๆ เลขนำโชคที่เกี่ยวข้องคือเลขหนึ่ง เลขห้า และเก้าครับ ถ้าฝันเห็นพญานาคสองตัวหรือเป็นคู่ เลขนำโชคคือเลขสอง เลขหก และแปดครับ ถ้าฝันเห็นพญานาคหลายตัวหรือฝูงพญานาค เลขนำโชคคือเลขเจ็ด เลขเก้า และสามครับ และโดยรวมแล้ว เลขนำโชคที่มักจะเกี่ยวข้องกับพญานาคมากที่สุดคือเลขห้าและเก้าครับ เพราะเลขห้าแทนความยิ่งใหญ่ เลขเก้าแทนความเป็นมงคลและพลังอำนาจ ดังนั้นถ้าท่านฝันเห็นพญานาค ลองนำตัวเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชค หรือนำไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตก็ได้นะครับ ไม่ว่าความฝันของท่านจะเป็นอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำความดีและเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทั่วหน้านะครับ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบหรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับ ทางผู้จัดทำขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่ให้เกียรติรับชมรับฟังจนจบ สวัสดีครับ